สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มดิฉันก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับธุรกิจ Cafe Amazon นะคะ ถัดมานะคะก็จะขอแนะนำสมาชิกในกลุ่มนะคะ 1. นางสาว Khanitta Pimsakun 2. นางสาวพิชชาวรรณวิจิตร 3. นายเกิกก้อง ลีพัฒนากุล 4. นายภัททิยะ ภูมิพัฒน์กุล เสนอ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ประวัติความเป็นมา ร้านกาแฟอเมซอนกำเนิดครั้งแรกในปี พ.ศ. 2545 เพราะปตท.ต้องการเพิ่มศักยภาพทางตลาดของสถานีบริการน้ำมัน และให้กาแฟเป็นธุรกิจหนึ่งช่วยสร้างรายได้ให้กับสถานีและรับรองการไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคและคนเดินทางให้มากขึ้น ลักษณะทางธุรกิจนะคะ 1. จะต้องมีเจ้าของสิทธิ์ถ่ายทอดวิทยาการการทำธุรกิจทุกอย่างให้แก่ผู้รับสิทธิ์อย่างใกล้ชิด 2. ผู้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมในการใช้ซื้อการค้าเป็นค่าธรรมเนียมครั้งแรก 3. ผู้รับสิทธิ์จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเป็น กระบวนการทำธุรกิจนะคะ เริ่มตั้งแต่การส่งเสริมการปลูกกาแฟ โดยร่วมกับโครงการหลวงส่งเสริมเกษตรกร รวมไปถึงมีคาเฟ่อเมซอน มีโรงคั่วกาแฟอยู่ที่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เน้นคุณภาพและมาตรฐาน โดยใช้เทคโนโลยีจากเยอรมนี และกำลังเพิ่มทำศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจกาแฟอเมซอนด้วย สภาพปัจจุบันของธุรกิจนะคะ เตรียมเดินหน้าขยายสาขาเพิ่มอีก 400 ถึง 450 สาขา ทั้งไทยและต่างประเทศ เน้นขายแฟรนไชส์นอกปั๊ม มุ่งสร้างความแตกต่างการรับมือร้านกาแฟแข่งขันส่วนต่างประเทศ ประกาศจุดขายความเป็นกาแฟพันธุ์ไทย คุณภาพคับแก้วราคาสบายกระเป๋า สภาพแวดล้อมของธุรกิจนะคะ เปรียบเสมือนคู่แข่งแล้วอเมซอนจัดได้ว่ามีลักษณะเฉพาะตัวที่โดดเด่นสูงกว่าคู่แข่งอย่างมาก ได้แก่รสชาติกาแฟอเมซอนที่เข้มข้น ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์ Cafe Amazon นะคะ เริ่มจากจุดแข็งนะคะ 1. บริษัทสามารถปรับปรุงสูตรกาแฟให้เป็นเอกลักษณ์ 2. มีแบรนด์ที่ดี ภาพลักษณ์ชัดเจน 3. มีพันธมิตรที่แข็งแรง 4. เปิดร้านกาแฟเจ้าแรกในการตลาด 5. เป็นกาแฟสดที่ผลิตแก้วต่อแก้ว จุดอ่อนนะคะ เป็นธุรกิจที่สามารถลอกเลียนแบบได้ง่าย 2. เป็นอุปกรณ์การผลิตและอะไหล่ที่ต้องใช้มาจากต่างประเทศ 3. การผลิตแก้วต่อแก้วทำให้ช้า 4. ช่องทางการจำหน่ายต้องพึ่งพาผู้คน ยังไม่มีช่องทางการจำหน่ายเป็นของตัวเอง โอกาสนะคะ 1. พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปมีการท่องเที่ยวมากขึ้น 2. มีแหล่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพอยู่ในประเทศ 3. โอกาสในการขยายตัวของพันธมิตรหรือเพื่อนคู่ค้าปัจจุบันมี 130 สาขา และยังขยายวางตัวไปอีกเรื่อยๆ อุปสรรคนะคะ 1. กาแฟสดเป็นเครื่องดื่มเฉพาะกลุ่มบริโภค เฉพาะเวลาและโอกาส 2. คุณสมบัติบางอย่างของกาแฟสามารถทดแทนได้ 3. กาแฟบรรจุกระป๋อง กาแฟสำเร็จรูป มีจำหน่ายอยู่ทั่วไป กาแฟมีวัฒนธรรมในการดื่ม ซึ่งต้องใช้เวลาในการเรียนรู้และพัฒนา ให้เกิดการยอมรับ การขยายตัว การตลาดจึงสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว ค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ